มาแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตูนก็จะมาสอนการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หยิบใบงานหรือว่าใบการบ้านชุดที่สิบขึ้นมาพร้อมกับคุณครูตูนเลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะวันนี้เด็กๆดูสิคะทำไมมีช่องว่างเยอะเลยใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเติมตัวเลขในช่องว่างกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆมาค่ะเด็กๆ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เอ๊ช่องแรกเด็กๆ เรามาดูกันตรงนี้เลยค่ะเด็กๆ ดูสิเลขอะไรมาก่อนเลขสองค่ะเด็กๆ เลขอะไรนะ เลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่าเราก็เขียนเลขหนึ่งลงไปแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ แต่เอ๊เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันต่อไปนะคะว่าช่องต่อไปเป็นเลขอะไร นับพร้อมๆกับคุณครูตูนนะคะหนึ่ง สองอ่าสองแล้วเลขต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เลขสามนั่นเองอ่าเรามาเขียนเลขสามพร้อมๆกันเลยค่ะ เอเราได้มาแล้วสองตัว เรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆ เลขอะไรนะคะ อ่าเลขห้าใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย เราก็เขียนเลขห้าลงไปแบบนี้เลยค่ะ แต่เอ๊ะเลขห้าแล้วเลขอะไรต่อคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เลขอะไรนะ เลขหกใช่ไหมคะอ่าเราก็มาเขียนเลขหกพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะตัวต่อไปจะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลขเจ็ดแล้วเลขต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะเลขแปดนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเรามาเติมเลขแปดพร้อมๆกันเลยโค้งๆแบบนี้ก่อนนะคะจะเป็นเหมือนวงกลมสองวงชนกันแบบนี้เลยค่ะเด็กๆแต่เอ๊ะเลขแปดอ่ะเลขต่อไปเลขนี้เลขอะไร เลขเก้าใช่ไหมคะเด็กๆเลขเก้าแล้วเลขสุดท้ายของเราเลขอะไรคะ เลขอะไรนะ อ่าเลขสิบใช่ไหมคะเด็กๆเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมคะอ่าเราก็จะมาเติมลงไปแบบนี้เลยค่ะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ผลงานพร้อมๆกันนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะของคุณครูตูนเสร็จแล้วนะไหนเรามาอวดพร้อมๆกันสิหนึ่งสองสาม มาแล้วค่ะของคุณตูนก็เสร็จแล้วของเด็กๆเสร็จกันหรือยังถ้าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดให้คุณครูตูนดูด้วยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูตูนก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ